ไปดูเรื่องนี้ค่ะแชร์กันเยอะเลยนะคะคุณยายซึ่งเป็นเจ้าของหอพักตัดสินใจไล่นักศึกษาออกจากหอพักสาเหตุคืออะไรทราบไหมคะ
ครับ
เขาบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือไม่เหมาะที่จะอยู่ที่หอนี้ไปดูคลิปค่ะ
หนูออกก็แล้วกัน วันที่ยี่สิบห้าตามที่หนูคุยกับยาย
เพราะอะไรคะ หนูทำอะไรผิดคะ
หนูยายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงานไม่ชอบเด็กที่ไม่ไม่เรียนหนังสือไม่อะไรแล้วทำไมหนูยาย
หนูเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ยายก็ไม่เคยเห็นหนูไปโรงเรียน
เอ้า
แล้วเป็นหนูชอบไป
ก็เรียนออนไลน์เรียนหน้าคอมหนูจะไปโรงเรียนทำไม
เออหนูก็ไปไปเรียนที่โรงเรียน
เอ้า เรียนที่โรงเรียนได้ไงมอปิดค่ะคุณยาย
เออมอเปิดหนูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนที่มอเปิดอะ
หนูเรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วหนูเรียนออนไลน์ วันนี้หนูหนูยังนั่งเรียนอยู่หน้าคอมที่ห้องอยู่เลยค่ะ
เพราะหนูมันหนูพูดถึงไม่เอาอย่าให้พูดมากกว่านี้มันไม่ดี
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เออนั่นน่ะสิคะเพราะถูกแชร์กันเยอะแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุผลนี้ได้ด้วยหรือแล้วน้องเองก็มีการชี้แจงนะคะว่าเขาเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วตอนนี้เนี่ยม.ปิดเรียนออนไลน์เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
เออ
แล้วน้องบอกว่าน้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตอนเย็นก็คือไปช่วยพี่ขายของที่ร้านอาหารเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้แต่งชุดนักศึกษายายก็บอกว่าก็เนี่ยไม่เห็นแต่งชุดนักศึกษาเลยแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ออกไปเที่ยวตลอดจริงๆแล้วเธอไปทำงานนะคะ แล้วก็บอก บอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยไปรับเงินมัดจำคนเช่ารายใหม่มาแล้ว ขอให้น้องย้ายออกวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนอย่าเกินจากวันนี้นะ ทีมข่าวตามไปพบน้องค่ะน้องนักศึกษาชื่อส้มก็ต้องกำลังเตรียมย้ายของออกจากหอพัก น้องส้มเนี่ยแสดงหลักฐานเป็นใบลงทะเบียนการเรียนตารางการเรียนก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นนักศึกษาหลังจากเกิดเรื่องก็เครียดนะคะเพราะว่าทำให้ทางบ้านเข้าใจผิดคิดว่าน้องไม่เรียนแล้วก็ทำให้เจ้าของหอพักจะไล่น้องออกจากหอตอนนี้อยากจะให้เจ้าของหอมารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเธอเรียนจริงๆเรียนออนไลน์แล้วก็เรียนภาคเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เขาอ้างเหตุผลว่าหนูแต่งตัวเที่ยวไปวันๆไม่ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหนูก็บอกเขาว่าเป็นนักเรียนภาค พิเศษเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วจันทร์ถึงศุกร์หนูก็ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองอะไรประมาณนี้ แกก็เข้าใจนะคะ ตอนที่หนูเข้ามา แต่หลังๆมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หนูก็รู้สึกว่าเสียเปรียบหรือเปล่าให้หนูออกวันที่ยี่สิบห้าแต่หนูต้องจ่ายค่าห้องเต็มนะค่าไฟค่าทำความสะอาดอีกแปดร้อยอย่างเงี้ยแม่ให้หนูออกตั้งแต่รอบแล้วแล้วว่าแบบเขาไม่อยากให้เราอยู่ก็ไม่ต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับยายเจ้าของหอพักด้วยค่ะ คุณยายยอมรับว่าเข้าใจผิด เพราะว่าเห็นแต่งตัวสวย ก็เลยคิดว่าออกไปเที่ยว ไม่เหมาะที่จะอยู่ที่หอแห่งนี้ ตอนนี้เห็นหลักฐานที่น้องมาแสดงแล้วก็ได้ขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน ในทางกฎหมายเนี่ยเกิดคำถามเยอะเลยนะคะว่าคุณยายมีสิทธิ์ที่จะไล่นักศึกษาออกจากหอพักด้วยเหตุผลว่าไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยทำได้ไหม เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าทำไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ในการไล่นะคะ เพราะว่าสัญญาก็ทำสัญญาเช่าเป็นแบบรายปี แล้วจะบอกว่าไม่ตั้งใจเรียนต้องออกจากหอนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
คืออย่างกรณีเนี้ยมันมีสัญญาเช่าเป็นรายปี เพราะฉะนั้นต้องเอาสัญญาเช่าเป็นหลัก ถ้าจะมีการบอกเลิกสัญญาเช่าล่วงหน้า หรือจะมีการยกเลิกสัญญาฝ่ายที่ยกเลิกสัญญา ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้ผิดเงื่อนไขการเช่า คุณป้าต้องชดใช้ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับค่า
นี่ค่ะ คือก็ไม่เคยเจอข่าวแบบนี้นะคะ ไล่นักศึกษาออก ถ้าเกิดว่าเคยอ่านเนี่ยก็จะมีไล่ออกเพราะว่าผิดกฎเอาสุนัขเข้ามาเลี้ยง อืม
อ่านะครับ